กฎการทำให้แฟนรู้สึกดีกับเรา ทันที มันคือกฎของการเปลี่ยนโฟกัส จำไว้นะครับโฟกัสของมนุษย์โฟกัสไปที่ไหน สิ่งนั้นขยายใหญ่มากขึ้น ถ้าวันนี้คุณโฟกัสไปที่เรื่องของความจน ข่าวร้าย คุณจะเริ่มเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นครับในชีวิต ถ้าคุณโฟกัสไปที่ความรวยครับ How to เกี่ยวกับการทำเงิน คุณจะเห็นโอกาสในการทำเงินมากขึ้น ถ้าคุณโฟกัสไปที่ข้อผิดพลาด ของลูกน้อง คุณจะเห็นว่าลูกน้องของคุณมีความผิดพลาดมากขึ้น เหมือนกันกับวันนี้ที่หลายคนโฟกัสว่าเนี่ย ฉันต้องลืมแฟนเก่าฉันต้องลืมแฟนเก่าลืมมันให้ได้ลืมมันลืมมันให้ได้ ปรากฏว่า คุณจะเริ่มเห็นแฟนเก่ามากขึ้นเห็นจากโซเชียลมีเดียมากขึ้นเห็นจากในฝันมากขึ้นเอ่อสมองเอ่อประมวลผลหน้าของแฟนเก่าขึ้นมาให้คุณเห็นมากขึ้นครับ สมองไม่สนใจครับว่าคุณ อยากเห็นหรือไม่แต่สมองสนใจแค่ว่าคุณโฟกัสถึงเรื่องอะไรคุณโฟกัสแฟนเก่า จิตของเรามันฟังไม่ออกครับว่าเฮ้ยไม่อยากเห็นแฟนเก่าอยากลืมแฟนเก่าแต่มันจะได้ยินแค่คำว่าแฟนเก่า คุณสามารถเปลี่ยนโฟกัสของคนได้ครับ เพียงแค่วันนี้คุณไม่เข้าใจ วิธีการใช้พลังคำพูดของตัวเองครับ มันจะมีกฎของสมองอย่างหนึ่งนะครับคือตัวของเราเนี่ยครับ เราเป็นคนใส่ information หรือว่าเราเป็นคนใส่ข้อมูลเหมือนครูคมใส่เหรียญสิบ ลงไปในจิตของคุณเนี่ย เราเป็นคนใส่ information ลงไปในหัวของคน แล้วคนก็สะท้อน ความรู้สึกนึกคิดเป็น information ออกมาครับครูคมเป็นคนใส่เข้าไป เหรียญสิบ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  ใส่เข้าไปครับ แล้วคุณก็สะท้อนเป็น information ออกมาคือคุณสะท้อนข้อมูลเหรียญสิบออกมาในในจิตของคุณเอง คู่รักที่ไม่ work คือคุณไปใส่ information หรือคุณไปใส่ข้อมูล ให้เขาโฟกัสถึงเรื่องอะไรครับ ข้อเสีย เช่น ฉันมันไม่ดีตรงไหน คุณกำลังใส่อะไรครับใส่ information ลงไปในหัวของเขาครับคราวนี้สมองของเขาก็จะต้อง random หาข้อมูลเลยว่าเอ้ยข้อเสียของมันคืออะไรวะข้อเสียของมันคืออะไรวะข้อเสียของมันคืออะไรวะเลยเกิดเป็น information ออกมาครับ แล้วเขาก็ปฏิบัติกับคุณแบบแย่ๆเพราะสมองของเขาเต็มไปด้วยข้อเสีย ไอ้ข้อเสียที่ เกิดปรากฏในจิตของเขาเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากปากของคุณไปถาม ถูกไหม ฉันมันแย่ตรงไหน คุณใส่ information ลงไปในหัวในในจิตของเขาครับแย่ตรงไหนแย่ตรงไหนแย่ตรงไหนไอ้จิตของเขาเนี่ยก็ไปค้นคว้าครับว่าคุณเนี่ยแย่ตรงไหน ไม่ดีตรงไหน เอาแต่ใจตัวเอง อ่ะปากร้าย toxic แย่ตรงไหนอีกสมองก็ไปค้น information นะครับไปหาข้อมูลมาครับแล้วก็สะท้อนมาหาตัวคุณเอง แล้วก็ประพฤติปฏิบัติกับคุณแบบแย่ๆถามว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแย่ก็คุณเนี่ยไปเป็นคนไปใส่ information คุณเป็นคนไปถามคุณเป็นคนเป็นชี้นำสมองให้สมองมันคิด แต่เรื่องแย่ๆของคุณ นะครับ ฉันมันไม่ดีตรงไหนฉันมันแย่ตรงไหน ฉันมันน่าเบื่อตรงไหน นี่คือคำถามที่ชี้นำสมองให้สมอง ค้นหาว่าคุณแย่ตรงไหนคุณน่าเบื่อตรงไหนคุณไม่ดีตรงไหน ไอ้คนถามเนี่ยอาจจะถามด้วยความที่เอ้ยอยากให้เขารู้สึกผิดสำนึกได้ไอ้ความดีของของเราที่ผ่านมาทั้งหมดเขาต้องนึกได้โดยการใช้คำพูดแบบนี้แต่เปล่าครับ จิตของมนุษย์ ไม่ได้คิดนอกกรอบแต่จะคิดอยู่แค่คำสั่งหรือ information ที่คุณป้อนเข้าไป ให้ใส่ information แบบนี้ครับ คือมันเป็นหลักการของ การยกระดับจิตแบบพ่วง จริงๆแล้วการยกระดับจิตของคนให้รู้สึกดีกับเราทันทีเนี่ยมันมีหลายวิธี แต่วันนี้จะสอนเรื่องนี้การยกระดับจิตแบบพ่วงหมายความอะไร หมายความว่า คนเนี่ยอยากฟังเรื่องอะไรครับ Are you in pain หรือ Are you in happy ขอไม่ไม่ใช่ Are you Are you happy คนอยากฟังแต่เรื่องนี้ การจะยกระดับจิตคนได้ คนอยากฟังแต่เรื่องนี้ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการพูดกันเลยครับ เช่น หนึ่งครับ คุณน่ะ เป็นคนใจเย็น และคุณรู้ไหมว่าตั้งแต่ฉันอยู่กับคุณเนี่ย ฉันเนี่ย ใจเย็น มากขึ้น แต่ก่อนนะ ใจร้อน เป็นไฟ เรากำลังพูดอะไรครับ เรากำลังพูดว่าเขาเป็นคนใจเย็น ใจเย็นคืออะไรครับ Are you happy คุณน่ะมีความสุขจริงๆเรากำลังจะพูดคำนี้ว่าคุณมีความสุขแต่เราต้องสลับคำแล้วแต่งเป็นประโยค คุณเนี่ยเป็นคนใจเย็นคุณรู้หรือเปล่า แล้วตั้งแต่ฉันได้อยู่ใกล้คุณนะ ฉันใจเย็นมากขึ้น เห็นไหมเรากำลังทำอะไรครับยกระดับจิตของเขาแต่มันพ่วงเราเข้าไปด้วย และอีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ อีกฝ่ายรู้สึกดีที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ อีกฝ่ายรู้สึกภูมิใจที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่บอกถึงวิธีการพูดขนาดนี้ถ้าไม่รักครูคมครูคมงอนตายนะ นะครับ หรือครับ สองครับ เช่น เธอเนี่ย เป็นคนที่ให้เกียรติฉัน ฉันอยู่ใกล้คุณเนี่ย ฉันก็พลอย รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยให้เกียรติคนอื่นมากขึ้น นะครับ นะครับ แล้วฉันอยู่ใกล้เนี่ย อ่ะ คือเรากำลังจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี และตั้งแต่เราที่ตั้งแต่เราอยู่ใกล้เขาเนี่ยมันทำให้เราดีขึ้นไปด้วยคือเรากำลังเรากำลังบอกว่าเนี่ย Are you happy คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนมีความสุข และฉันอยู่ใกล้คุณเนี่ยฉันก็ดีขึ้นไปด้วย อีกฝ่ายเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอีโก้ครับ นะครับเกิดความภาคภูมิใจครับ นะครับหรือเธอเป็นคนคิดบวก คุณรู้หรือเปล่าเนี่ย และตั้งแต่ฉันอยู่ใกล้คุณนะฉันก็คิดบวกไปด้วยครับ ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยฉันเป็นคนคิดลบดำดิ่งแบบสุดๆนะครับ รู้ไหมว่าฉันดำดิ่งไม่ใช่ดำดิ่งลงมุดลงไปใต้ดินฉันมุดลงไปพ้นกระทะทองแดงนะครับ คิดลบเนี่ยเกินนรกอีก แต่อยู่ใกล้คุณเนี่ย ทำให้ฉันคิดบวกมากขึ้น เห็นไหมมันคือเทคนิคของการยกระดับจิตแบบพ่วงครับ พอเราเราบอกว่าเนี่ย เขาเป็นคนดีขนาดไหน แล้วมันทำให้เราดีขึ้นขนาดไหนอีกฝ่ายมันจะมองความดีมันจะมันจะมองคือมันจะไม่มองข้อเสียของเรา เพราะเขาได้คิดไปแล้วว่าเขาเป็นคนทำให้เราดีขึ้น เพราะงั้นเนี่ยเขาจะมองข้อเสียไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเขาเป็นคนมีส่วนทำให้เราดีขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นเป็นคนมีส่วนทำให้เราดีขึ้น มันทำให้เขารู้สึกดี และจะพยายามมองข้อดีของคุณมากขึ้น และเขาจะคิดว่าไอ้ที่ดีขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะเขาด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ